<coughs> สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ กลับไปอยู่กับเจ้า Demogorgon อีกแล้ว <laughs> ไม่ได้อยากจะเล่นมันหรอกแต่ก็นะ <laughs> อยากเล่นตัวอื่นนะ แต่ก็เบื่อแล้ว เบื่อ Pyramid Head แหละ Pyramid Head เล่นไปบ่อยแล้วว่าเล่นก่อนจะมาทำช่อง <laughs> แต่ตรงนั้นเล่นจนเบื่อแล้วนะเขียนเล่นอยากเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้างเนาะ ก็นั่นแหละ ประจวบเหมาะกับจังหวะที่เจ้า Demo มันลดพอดี ไม่รู้ตอนนี้ลดอยู่หรือเปล่าหรือโดนถอดออกจากร้านค้าไปแล้วไม่รู้นะ เป็นไม่ได้ว่าจะโดนถอดไปแล้วมั้งตอนนี้ เพราะว่าเหมือนว่าเขาหมดสัญญากับทาง Netflix เขาก็เลยต้องถอดออก เดี๋ยวมีตัวใหม่เข้ามาเป็น Pinhead แต่หมอนั่นก็น่าเล่นนะ แต่ดูคลิปแล้วน่าจะเล่นยากอยู่ skill ไอ้หมอนั่นน่ะ ก็น่าสนใจนะจะไปเล่นเซิร์ฟ test ไม่รู้เซิร์ฟ test จะมีคนเล่นหรือเปล่า เซิร์ฟ test แม่ง lag จัดๆเลยเคยไปลองเล่นอยู่ <laughs> Demogorgon ออกมาจาก portal แล้วจะได้ undetect แป๊บหนึ่ง อ่าฮะ ผมว่าผมน่าจะต้องวาง portal ไว้ไกลๆเครื่องนิดนึงเขาจะได้ไม่รู้ตัวว่าผมมุดไปมุดมา เราอาจจะวางแบบสุ่มๆไป <laughs> แต่ที่แน่ๆจะไม่กระโดดตีแล้วแม่งเล็งยากเกินเสียจังหวะจัด Check action the longer your charge the further it can reach ขอร้องแหละ <laughs> ด่านอะไรอ่ะ โอ้ ด่านเดโมโอกะ วางก่อนนะ <laughs> วางก่อน ต้องให้ด่านยาสูอีกแหละ จะโดนพุ่มเซียนด้วยเนี่ย เจอเลยวะเนี่ย ไม่เจอ เอ๊ะ อะไรเมื่อกี้อะไรระเบิด ฮัลโหล อ๋อมันพังฮุกซะด้วย โอ้ยหมอนี่ ไปดูเครื่องดีกว่าเดี๋ยวมันจะซ่อมเสร็จเอา ปิ้งหนึ่งเครื่อง เกมนี้ลักษณะรอดสี่รอบ <laughs> แม่งเอ้ย อยู่แถวนี้ไหมไม่อยู่ เอ้แต่มีรอยเท้านะ เอ้ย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  นี่ไหม ไปที่อื่นต่อ ไอ้เครื่องไกลนี่อ่ะโหในบ้านมันจะเสร็จแล้วนั่นน่ะ เสร็จแล้วไม่จ่าแล้วไอ้บ้า <laughs> โอ้ frame rate ตกเล็กน้อยล้มไม้ไหมเปรี้ยง โอ้ซ่อมเสร็จหมดแล้ว ตายละ แย่จัง เสร็จ2เครื่องแล้วยังไม่ได้ตีใครเลยอะ frame rate ตกด้วยเหตุผลบางอย่างโอเค ดูทางนู้นหน่อยเซ่ เอ๊ะ เสร็จ3เลยเนี่ย ไม่ถึงอีก อะไรกันนี่อะไรกันนี่ เอาไปล้มไม้นี่เอง <laughs> โอ้เฉียดไปนิดนึง จะกอดได้อยู่แล้วเมื่อกี้ นี่เราไปหนึ่งที ไปไหนแล้ววะ เอาหายบ้า นี่ปลาไล่เสื้อแดงนี่แทนก็ได้ ขอตีหน่อย ไปไหนอะเนี่ย นะเอ๋โอ้ตันตู้ แม่ ไม้แพรวๆจริง ห่วย เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงคนร้อง สงสัยฮิวกันอยู่ ไปไหนแล้วเนี่ย รอยเลือด ว่านี่ โอ้ย อย่าหันกลับมาล้มไม้ได้ ซ่อมกันจะเสร็จหมดแล้วนั่น ไม่นึกว่าจะโดน ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็โดนแล้วก็จับห้อยซะหน่อยแล้วกัน โอ้ยซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย ไวใช่ไหม เดี๋ยวกลับมา มันช่วยให้เร็วขึ้นจริงๆเลยยันเนี่ย ผมกลับไปเลยแล้วกันทั้งนั้นนะ <laughs> เจ๊ โอ้ Borrowed Time ด้วย ไปไหนแล้ววะเนี่ย โนวันจ้าเธอจ๋า นี่เลย ขึ้นไปอยู่แทนเพื่อนนั่นแหละอ่ะ เสียงหลงเสียงหลงเฉย แล้วเปิดประตูเฉย ไล่ออกแล้ว ไม่ไปโว้ย มีฮุกแถวนี้ไหมเนี่ยโอ๊ยแทงหลังก็ได้ช่วยเพื่อนไหม งั้นเอามือขึ้นไปแทนเลยแล้วกันมีเสื้อแดง <laughs> ก็เอามือขึ้นไปแทนเลยแล้วกันถ้างั้นน่ะ ไม่ <laughs> ผัดกันขึ้น ไหนใครมาอีกไหม <laughs> น่าไปออกประตูนู้นกันหมดแล้วมั้ง ไหนๆก็ไหนๆแล้วเฝ้าแม่งเลย <laughs> ขอสักศพเถอะประตูนู้นเปิดแล้วนะ จะมีคนมาช่วยหรือไม่ กูเฝ้าได้ <laughs> ขอสักศพเถอะ มาไหมมาไหม มี Borrowed Time นั่นน่ะ แต่เรามี No One <laughs> ตายคนละว่า ไม่นะโทเทมระเบิดไปแล้ว เปิดประตูเข้าเลย <laughs> เปิดไม่ได้ โอ้ยกระตุกกระตุก <laughs> ไม่ตี <laughs> โอ้โนไม่นะ Borrowed Time เซ็งเลย มันจะวนกลับมาออกตรงนี้แล้วหรือเปล่า มันหลบง่ายจังวะ เดินออกไปนิดเดียว ตายรอดหมดอีกแหละ เซ็งเลย เดี๋ยวจะได้เวลาเลิกเล่นในตัวบ้านี่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวแม่งจะเล่นยากไปไหน ไม่ตายเถอะมันเล่นยากเพราะ perk กูน้อยวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปเล่นตัว perk เต็มแล้วคลิปหน้าปล่อยรอด4-2คลิปติดอย่างนี้ไม่ได้แล้วไม่ work แล้วก็ไม่เท่เลย ต้องไปเล่นตัว perk เต็มมั้งละมั้งนี่ แขวนใครไม่ได้เลย ห่วย เซ็งจัด <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย